ถ้าพร้อมแล้วผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านผมรังสิมันต์ โรม เป็นโฆษกของกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมนะครับกรรมาธิการการกฎหมายเราได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับเป็นกรณีที่มีการสลายการชุมนุมนะครับที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลต่อพี่น้อง ชาวจะนะที่มาเรียกร้องนะครับในสิ่งที่รัฐบาลได้สัญญาไว้ในกรณีนิคมจะนะนะครับ ซึ่งการสลาย ชุมนุมดังกล่าวนะครับก็นำมาซึ่งการร้องเรียนและวันนี้นะครับทางกรรมาธิการการกฎหมาย เราได้เชิญผบ.ตร.เราได้เชิญ ท่านสำราญนวลมานะครับซึ่งเป็น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเราได้เชิญสอบต.นะครับและอีกหลายท่านที่เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมนะครับเพื่อที่จะมาหาทางออกและก็ป้องกัน ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าน่าสะเทือนใจแบบที่เกิดขึ้นมานะครับ ปรากฏว่าในวันนี้นะครับต้องยอมรับตามตรงว่ากรรมาธิการการกฎหมายเราไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะว่าท่านได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับกับเฉพาะในเรื่องของการทำสำนวนในเรื่องของการสอบสวนเท่านั้นแต่ในเรื่องของนโยบายที่สั่งการว่าใครเป็นคนสั่งให้มีการจับกุมพี่น้องประชาชนใครเป็นคนสั่งให้กระทำการที่เกินกว่าเหตุซึ่งมันนำมาซึ่งภาพที่สะเทือนใจนำมาซึ่งภาพของการทำร้ายผู้ชุมนุม ผมคิดว่าเราไม่ได้เห็น ความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนั้น นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังต่อกรรมาธิการนะครับในส่วนของประเด็นนี้นะครับทางกรรมาธิการเราได้มีมตินะครับว่าเราจะมีการส่งหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรี ถึงท่านผบ.ตร.นะครับว่าเราไม่ได้รับความร่วมมือ และเรานะครับจะมีการเดินทางไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับเราเคยขอความร่วมมือจากผบ.ตร.มาหลายครั้ง แต่ก็ปรากฏว่าทางท่านผบ.ตร.ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับกรรมาธิการเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการทำงานของกรรมาธิการของเราก็พบกับความยากลำบากมาโดยตลอด ลองคิดสภาพครับเราบอกกันว่าสภานะครับเป็นเสาอำนาจที่สำคัญเสาหนึ่งนะครับของการเมืองการปกครองเรา แต่การที่ข้าราชการประจำนะครับซึ่งไปกระทำการที่สร้างความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนเมื่อสภาต้องการตรวจสอบกรรมาธิการในฐานะส่วนหนึ่งของสภาต้องการตรวจสอบเราก็ไม่ได้รับความร่วมมือ นั่นหมายความว่าท่านไม่เห็นความสำคัญของพวกเราท่านไม่เห็นความสำคัญของการทำหน้าที่เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ซึ่งสุดท้ายมันคือการทำให้การเมืองการปกครองของเราอ่อนแอดังนั้นนะครับในเมื่อท่านไม่มาเราก็จะไปหาท่านเองที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป อันนี้คือประเด็นที่1ที่เป็นมติของกรรมาธิการ ประเด็นที่2นะครับที่เราได้มีมตินะครับเป็นเรื่องของคดีความนะครับที่เกิดขึ้นนะครับต่อพี่น้องชาวจะนะนะครับที่มาร่วมชุมนุมนะครับทั้ง37คน ซึ่งในบรรยากาศนี้เราคิดว่าเราเห็นแสงสว่างนะครับเห็นแสงสว่างว่าจะมีหนทางในการที่จะนำไปสู่การพูดคุยเพื่อหาทางออกเรื่องนี้ ซึ่งต้องยอมรับว่าการชุมนุมของพี่น้องชาวจะนะเนี่ยไม่ได้มีเจตนานะครับที่จะทำผิดกฎหมายนะครับเจตนาก็คือมาเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยรักษาสัญญา ซึ่ง หลังจากนี้นะครับก็คงจะมีการกระบวนการทางกฎหมายนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าทางทนายความนะครับคงจะได้ชี้แจงต่อไปแต่คงจะมีกระบวนการทางกฎหมายเพื่อหาทางออกกันต่อไปและผมเชื่อว่า อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับที่การดำเนินคดีนะครับต่อพี่น้องชาวจะนะอาจจะยุติลงนะครับและนำไปสู่การหาทางออกต่อไป นะครับและจริงๆอาจจะต้องเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าทางกรรมาธิการเนี่ยเรามีแนวคิดว่าเราอยากจะลงไปพื้นที่นะครับไปที่ในพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่นะครับเพื่อที่ว่าทางกรรมาธิการเนี่ยเราจะเป็นสะพานในการสร้างความ เข้าใจนะครับและนำไปสู่การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเพื่อทำให้การพัฒนาพื้นที่เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยตรงนั้นอย่าง เป็นไปได้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับที่ผมสามารถสรุปได้ในฐานะของการเป็นโฆษกกรรมาธิการต่อไปเดี๋ยวผมขอเชิญ โอเคนะครับเดี๋ยวเป็นพี่น้องประชาชนจะเป็นท่านไหนดีครับที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเป็นโอเคเชิญครับ
ครับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ คือสูงไม่เท่ากันนะเนาะ <laughs> เบื้องต้นก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับที่ได้เปิดพื้นที่ในเรื่องของการ รับฟังพวกผมนะครับแล้วก็ เราก็ไม่ได้อธิบายรายละเอียดนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้น นะครับซึ่งเรา รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเพราะว่าเจตนาในการมาของพวกผมนะครับของชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรามาเพื่อทวงถามนะครับว่ามติในการ ข้อตกลงเมื่อปีที่แล้วนะครับ มันไปถึงไหนยังไงซึ่งเราก็รู้นะว่ามันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับซึ่งโดยสิทธิ์เนี่ยผมคิดว่า เป็นสิทธิ์ที่เราสามารถทำได้นะครับในส่วนของข้ออ้างที่เขาอ้างเรื่องจุดที่เราไปอยู่นะครับอันนี้ก็อธิบายกันไปนะว่าก่อนหน้าที่จะไปนั่งกันวันที่6นะครับชัยยะนะครับซึ่ง เป็นเด็กผู้หญิงที่มานั่งอยู่ที่หน้าทำเนียบก่อนหน้านั้นแล้ว5วันนะครับแทบจะไม่ได้รับการ เหลียวแลอะไรนะครับซึ่งก็เป็นการ มาคนเดียวนะครับมาเพื่อทวงถามสัญญาในลักษณะเดียวกันนะครับว่ารัฐบาลจะเอายังไงต่อกับพี่น้องจะนะนะครับแต่เมื่อ ไม่มีการสนใจอะไรพี่น้องจะนะก็ขึ้น กันมาจากที่บ้านนะครับจำนวน50คนมาถึงก็มานั่งตรงที่ประตูหนึ่งนะครับเหตุผลที่เรานั่งประตูหนึ่งก็ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลยนะครับ เพราะว่าการนั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสมือนว่าเขามองไม่เห็นอันนี้ก็ต้องพูดในระยะทางการเมืองก็ต้องเป็นแบบนั้นก็ไปนั่งให้เขาเห็นที่ประตูหนึ่งนะครับ การไปนั่งตรงนั้นก็แทนที่จะส่งเจ้าหน้าที่นะครับส่ง คนมารับหนังสือนะครับมาถามว่าตกลงเราจะเอายังไงมีข้อเสนออะไรบ้างอะไรพวกนี้นะครับสุดท้ายก็ไม่มีนะครับแล้วก็ เอาตำรวจมาจับพวกเราโอเคนะครับในรายละเอียดนะคิดว่าอาจจะมีเยอะแยะมากมายเพราะว่า ตอนที่คุยกันอาจจะมีการเจรจากันหลายครั้งนะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงว่าทางตำรวจเองก็พยายามที่จะมาขอพื้นที่คืนให้เราไปอยู่ ในอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับซึ่งก็อ้างพรกฉุกเฉินนะครับเมื่อกี้ทางสสโรมได้อธิบายเรื่องนี้ได้น่าสนใจมากซึ่งการที่ทางตำรวจขอให้เราย้ายไปอยู่อีกจุดหนึ่งเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเรายังไม่ เราไม่ได้ทำผิดกฎหมายใช่หรือไม่นะครับเพราะว่าการอยู่ในจุดตรงนั้นกับการอยู่อีกฝั่งถนนหนึ่งถ้าเขาจะจับเราเขาก็จับเราได้อยู่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นมิติที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการอ้างเรื่องนี้นะครับ ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เขาอ้างว่าจำเป็นที่จะต้องสลายพวกเราคือเขาเกรงว่าจะมีกลุ่มอื่นก็เมื่อกี้ก็เอ่ยชื่อชัดนะครับว่าก็คือกลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ในกรุงเทพนะครับจะเข้ามาสมทบซึ่งผมคิดว่าประเด็นนี้เสียดายที่ว่า ไม่ทันได้แย้งนะครับแต่ว่านั่นคือข้ออ้างที่ผมคิดว่าเกินข้อเท็จจริงนะครับ จึงเป็นเหตุที่ให้ตำรวจจะต้องสลายพวกเรานะครับผมคิดว่านี่คือความไม่ชอบทั้งหมดแล้วก็ ตอนจับพวกเราไปก็ไม่ได้แจ้งนะครับจับขึ้นรถเราก็ถามพยายามถามว่าเอาไปไหนยังไงนะอันนี้ก็ไม่ได้แจ้งเลยสุดท้ายก็ไปรู้ว่าไปอยู่ที่สโมสรตำรวจแล้วก็ ใส่ข้อหาของพวกเราไป3ข้อหานะครับนอกจากพรบฉุกเฉินก็จะมีเรื่องพรบจราจรแล้วก็การขัดขวางการจับกุมอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็ว่าไปดูท่าทีของทางตำรวจเดี๋ยวก็ยังยืนยันนะครับว่า ก็ต้องดำเนินคดีอันนี้ก็ว่าไปนะครับแต่ว่า ในส่วนรายละเอียดที่ทางกรรมาธิการพยายาม ช่วยเจรจาด้วยนะครับในเรื่องของการ พิจารณาเรื่องเจตนานะครับของพวกเราที่ขึ้นมาว่าไม่ได้มีนัยยะอื่นๆในทางการเมืองนะครับคือมีเป้าหมายชัดเจนนะครับว่าต้องการที่จะเรียกร้องเรื่องความทุกข์ร้อนเรื่องนิคมอุตสาหกรรมจะนะนะครับแต่ในส่วนของกระบวนการทางกฎหมายอันนี้ก็ว่าไปด้วยความเคารพนะครับ สิ่งที่เราพอใจ อย่างมากเลยนะครับผมคิดว่าการ ที่กรรมาธิการจะเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้นัดหมายกันวันที่7ปีหน้าใช่ไหมครับ มกราคมเนี่ยผมคิดว่า โดยการได้มีเรื่องจะนะไปเป็นเรื่องที่จะต้องไปคุยกันที่นั่นนะครับผมว่าอันนี้น่าสนใจก็อยากให้สื่อติดตามด้วยกันนะครับผมคิดว่าถ้าทางตำรวจคิดว่าการจะเอา พี่น้องจะนะทั้ง37คน เป็นคดีแท้ได้นะครับโดยส่วนตัว ผมคิดนะผมคิดว่าถ้าจะเอาแบบนั้นก็ได้นะครับพี่น้องจะนะก็จะได้ขึ้นมาที่นี่ทุกเดือนนะครับมารายงานตัวจนกว่าจะเสร็จสิ้นคดี นะครับประเด็นนี้ก็จะได้ไม่ต้องเงียบกันอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ในความคิดเห็นผมนะแต่ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายการเมืองคิดว่าเรื่องนี้ มันพอแล้วเพราะว่าในทางรัฐบาลเองก็มีมติชัดเจนแล้วนะครับถอยแล้วก็เพื่อให้สถานการณ์เนี่ยมันดำเนินไปอย่างปกติขึ้นนะครับมีการ ยอมรับข้อตกลงพวกเราแล้วทุกอย่างก็น่าจะจบนะครับเรื่องคดีก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นคดีใหญ่โตอะไรนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ฝ่ายการเมืองจะพิจารณานะครับแต่ว่าในข้อเท็จจริงในการพูดคุยวันนี้ผมคิดว่า ก็ทำให้พวกผมได้เห็นนะครับได้เห็นท่าทีของฝ่ายตำรวจชัดขึ้นนะครับได้เห็นท่าทีของฝ่ายการเมืองซึ่งก็พยายามที่จะ ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้มันคลี่คลายมากขึ้นนะครับ ก็เป็นคำตอบพวกเราเนาะในฐานะ ชาวบ้านประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็ได้มารับรู้เรื่องกระบวนการของทางรัฐสภาด้วยผมคิดว่านี่ก็เป็นประโยชน์มากนะครับทำให้เราเห็นว่าในกระบวนการพวกนี้ก็ยังเป็นความหวังของพี่น้องอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนพวกเราเองก็ยังต้องติดตามต้องขยับเรื่องนี้กันต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมาธิการนะครับที่รับเรื่องพวกเราแล้วก็เรียกกันมาให้ชี้แจงในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ มีสื่อมวลชนต้องการที่จะซักถามประเด็นไหนเพิ่มเติมไหมครับ
ทางกรรมาธิการจะลงพื้นที่ไปที่จะนะเนี่ยค่ะมีกำหนดการเมื่อไหร่อะคะ
เดี๋ยวคงต้องคุยกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นเมื่อไหร่แต่ว่าเบื้องต้นน่าจะอาจจะอยู่มกรานะครับมีความเป็นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องดู สภาพความพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็คงต้องดูสถานการณ์โควิดประกอบไปด้วยนะครับ แล้วก็ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอันที่อาจจะมาถึงก่อนเนี่ยก็คือการไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็เล็งว่าอาจจะเป็นวันที่7หรืออาจจะเป็นวันจันทร์นะครับน่าจะเป็นวันที่10นะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับยังไงทางกรรมาธิการจะมีการแจ้งให้ทราบต่อพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งว่าวันที่แน่ชัดจะเป็นเมื่อไหร่นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติน่าจะ7แล้วก็หลังจากนั้นลงพื้นที่ ในพื้นที่ที่จะนะอีกทีหนึ่งนะครับ มีพี่น้องสื่อมวลชน มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ก็ขอบคุณครับ
ถ้าหากว่าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วยังไม่ได้ความชัดเจนหรือไม่มีการแบบ ไม่สามารถเข้าพบกับผบ.ตร.ได้อย่างเงี้ยค่ะจะมีการดำเนินการต่อไปยังไงอะคะ
อันนี้เราอาจจะยังไม่ได้มีข้อสรุปในกรรมาธิการนะครับแต่ว่า อันนี้จะไม่ใช่ในฐานะโฆษกครับในฐานะของตัวผมเองเนี่ยผมได้ให้ความเห็นไปว่าคงต้องไปเจอท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับแล้วก็ตำรวจก็อยู่ภายใต้ท่านนะครับแต่ต้องเรียนว่าอันนั้นเป็นความเห็นแค่ของผมนะครับเพราะว่าในกรรมาธิการเราก็คงต้องมีมตินะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องไปก่อนว่าเราได้รับความร่วมมือจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าถ้าไม่ได้เราก็คงต้อง แสวงหาความร่วมมือกันต่อไปนะครับเพื่อที่จะทำให้การคลี่คลายความขัดแย้งเนี่ยมัน นำไปสู่การสร้างความเข้าใจและหาทางออกร่วมกันได้นะครับผมคิดว่าถึงที่สุดความขัดแย้งครับมันต้องหันหน้าเข้าหากันนะครับผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาก็พิสูจน์การเดินทางมากรุงเทพมารัฐสภาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ คือไม่ใช่ไปหน้าปากซอยอยากจะไปเมื่อไหร่ก็ไปนะครับถ้ามันไม่ถึงที่สุดจริงๆเนี่ยเขาก็คงไม่มาตรงนี้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราสามารถทำให้กลไกของรัฐนะครับทั้งหลายเนี่ยมันสามารถทำให้สร้างการมีส่วนร่วมและนำไปสู่การรับฟังกันและกันแล้วก็ออกแบบ ความฝันของกันและกันได้เนี่ยผมคิดว่านั่นคือทางออกที่ยั่งยืนนะครับแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้อง มาเรียกตำรวจมาสลายชุมนุมนะครับผมคิดว่ามันคงไม่ต้องมาถึงจุดนั้นแต่ก็คงเป็นความฝันต่อไปที่คงต้องทุกฝ่ายต้องทำงานกันอย่างหนักนะครับ
ขอถามท่านสสกมลศักดิ์นะครับ เรื่องคู่ขัดแย้งหนึ่งก็คือสอบตนะครับ ก็คือท่านในฐานะสสในพื้นที่นะครับ วันนี้